เตะลง
นี่คือโนด
อ้าว
มีสมบัติไอ้ผู้ร้ายครับ กับซี่ผิวคลายครึ่งครับทีเดียวครับนี่คือไอ้ยักษ์กับไอ้ยักษ์หรือว่าโนดอิทธิพลกับ จากกระบี่นะครับ จากกระบี่กับข้องน้ำดื่ม กับน้ำดื่มซี่มาลี เข้าพนมกระบี่กับ กระบี่กับเขาเรียกไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์กับ วัวดีต้องเจอกับวัวดีวัวเก่งกันต้องเจอกับวัวเก่งกันวันนี้ น่าจะสนุกเหลือกับเป็นกุยพิเศษชุดประจำวันประจำรอบนะครับถ้าว่าสนุกสนานก็อยู่แต่งอยู่แต่งจุดสี่สิบแปดกับ ถ้าว่าปืนปืนก็อยู่ตัวไปกับแต่ถ้ามันพยาคากับตึงไม่อยู่กับแต่โอ๊ต หรือนุกกับกาจะอยู่แต่งอยู่แต่งจุดสี่แปดกับเราชนกันไล่ลานกับกูนี้ ชนกันเมื่อเดิมพนันลานหนึ่งก็บอกเมื่อหนออีกลานครับรวมแล้วต้องลาน ควายละต้องลานต้องควายที่ลาน นี่ดีเจอดีแข็งเจอแข็งเขาแล้วครับ มันต้องมันพยาคากันไปกูครับไปตัวหนึ่ง ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ครับ นี่คือโนตอิทธิพลหรือไอ้ยักษ์กับไอ้ยักษ์ หน้าที่ระลึกใจของว่าเอินลานกับว่าเอินลานกับกูนี
อย่าตื่นเต้นเลื้อดเจ้าข้องมันเองอ่ะ
ระว่างไอ้ยักษ์ไอ้อุรายไอ้อุรายหยอดแบกับหยอดแบอันตายให้ครับ นี่ระว่างไอ้อุรายกับอุรายเป็นตอนนะครับอุรายเป็นตอนนี่เป็นความได้เปรียบนี่ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์เข้าพนมกระบี่กับข้ามือครับ นี่นี่ ไอ้อุรายเข้าไปช่อแล้วไอ้อุรายใส่มือ
เห็น
นี่ ไอ้ยักษ์อัดเข้าไป
แต่ที่เขาฮักไหม
นี่ถ้าเป็นมวยกันรุ่นเนวีเวทแล้วนุ้ยนไอ้ยักษ์หวาน วันนี้มันชกกับรุ่นตำว่า นี่
ฮ่า
นี่ นี่ ศึกประวัติศาสตร์ไอ้อุไรที่มวดสงโดยไม่แจ้งหลวงนะไม่โต้บอกก่อน นี่ ไปลังมานะมานะไปลังไอ้ยักษ์นี่ ไอ้อุไรค่อนข้างจะชนดอนชนดูเดี๋ยว เป็นวัวระดับแนวหน้ากับแถวหน้าชุดของภาคใต้กันนะเนี่ยควายไอ้อุไร โนดมีสมบัติ
กับโนดมีอิทธิพล
โนดมีสมบัติมีปัจจารา มีมีใจบัญชานี่ นี่ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์แทบจะทำได้ไม่ได้เลยไอ้ยักษ์จะเข้าไปนั่นมันอยู่กว่ามือ
ยากแค่แต่งปลักนั้นนะ เด้งว่าจะปลักกลางให้ผมดี
นี่ก้าวไป นี่ไอ้ยักษ์พาไป
ว่ายังแต่ว่า
ไอ้ยักษ์อยู่กว่ากับไอ้ยักษ์อยู่กว่าไอ้ยักษ์พาไป ไอ้อูไรทุกวางตัวมือวางอันดับนึงครับ นี่ทิมมา
มันดังดีมันดังเข้าดี
โดนเยอะครับโดนเยอะไอ้ยักษ์โดนเยอะ นี่
อาบัส
ไอ้ยักษ์แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยไอ้ยักษ์แทบจะทำอะไรไม่ได้ ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์อยู่ซ้ายมือไอ้ยักษ์อยู่ซ้ายมือ นี่ นี่
อะไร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 
นี่
ได้ที่
นี่นี่ นี่ นี่ ไอ้อูรายไม่ธรรมดาเดี๋ยวชื่อเสียง ชื่อดังครับเลยชื่อเสียงชื่อดังมากเลยเดียวนี่ เป็นต่อเยอะวันที่รอยครับเป็นต่อเยอะเป็นต่อเยอะไอ้อูรายหยุดซ้ายมือนี่ ป่าแล้วป่าแล้วปอนแล้วยังยัง
ย่างเลย
ไอ้ยักษ์ยังอยู่ไอ้ยักษ์ยังอยู
ว่านี่คมจริงๆเลย
่
ไอ้ไรนี่คมนะ
ไอ้ยักษ์เหนื่อยไอ้ยักษ์เหนื่อย
เออคมคม
ผู้รายอยู่ขวาครับผู้รายอยู่ขวา
ตัวเรียนมึก
ไอ้ยักษ์อยู่ซ้ายยักษ์ไปหลังแล้วไอ้ยักษ์อยู่ซ้ายแล้วโดนกระต้องดอกแล้วโดนตรงหน้าตามดอกแล้ว โดนตรงหน้าตามดอกแล้วนี่ขึ้นบนขึ้นบนใจปลายยศ นี่
ไปเลย
ไอ้อุไรคิดก้อนก้าวไปอุไรคิดก้อนก้าวไปนี่ไอ้ยักษ์แตกมา นี่ นี่ป้ามา
กันชนเลี้ยวใจเลยดูต่อหน้า
นี่
เห็นครับ
นี่ไอ้อุไรอัดมา ไอ้ไอ้อุไรมาแต่ละดอกกองเชียร์มากับชนบานเองกับชนบานเองนานๆชนบานเองสักที ไปตั้งถือเรื่องอยู่ต่างประเทศ <laughs> นู้นไปจนอยู่แถวตะวันออกกลาง พันแล้วกันนะที่ นี่
แรก ถ้ามองชูดอยู่ตี
นี่ไอ้ยักษ์อะไรว่าเป็นยักษ์นะครับอยู่ได้เลย นี่
ส่วนเลี้ยวก็สู้ไม่ได้เลยนี่ผู้ใหญ่แก่จ้ะ
นี่นี่มันอยู่ควายเดียวครับ
นะ
ไอ้อุไรมันอยู่ควายเดียว นี่
เล็บปลาจังว่าวันนี้
แล่นุยเป็นเปล่าคูดไปได้แควกไม่หยุด
เล็บปลา
นี
เล็บปลาได้อยู่อยู่เทตัวเดียว
่ นี่ นี่
ลงเลิกแล้วแล้วบอลแต่นี่เป้แล้วผมหมอ
นี่ ไอ้อยากว่าหนุ่ยเหนื่อย
โอ้โหกลางไม้โอ้กลาง
โอ้ มันเดี๋ยวก็รุกมันครับมันจะไหวเดี๋ยวก็ไอ้อะไรมันจะไหวเดี๋ยว มันจะไหวเดี๋ยวก็มันจะไหวเดียวนี่ นี่
นามาแกเชียร์มันเริ่มไป
ไอ้อยากตานไม่เยอะไอ้อยากตานไม่อยู่ ลองหานะ
เดี๋ยวเมื่อป้าเหล่ทุ่งแล้ว
มันอยู่ไหวเดียว นี่ ไอ้อยากก็ยังอัดมานี่มันอยู่ไหวเดียวมันอยู่ไหวเดียว ไอ้อู้รายกับอู้รายมันอยู่ไหวเดียว
เล่ที่
นี่ยังมันครับยังมันอยู่นี่นี่บ้าไป ต้อยกับต้อยไอ้ยักษ์โดนไปล้างไอ้ยักษ์ตึงไปล้าง ไอ้ยักษ์อยู่ขวามือกับไอ้อู้รายอยู่ซ้ายครับ จนทุกครั้งดังทุกทีครับดังทุกที่กับไอ้อู้รายกับสิบสี่นาทีกับสิบสี่นาที
โอ้โอ้โอ้ ป้าเหล่ลงเร็ว
นี่ทีมนา ทีมนายักษ์ยังอัดไปได้นี่ไอ้อู้รายโตมาอู้รายอยู่ขวามืออู้รายอยู่ขวามือไอ้ยักษ์พาไป
เห็นไหม
นี่นี่นี่มีลุ้นมีเที่ยวจนกันเลี้ยว
ตาจวนเลี้ยวจวนกัน
จนกันเลี้ยวนี่แยงรองซ่องกับแยงรองซ่อง
เดี๋ยวตะเล่อยู่
ไอ้ยักษ์กันเหนื่อยกับไอ้อู้รายการสู้กับสู้กันนกกับคนนี้นี่ ไอ้ยักษ์นี้ก็ยังสู้กับ
นู่นบัดนู้นแล้วนู่นหัวหน้าแล้วนู่นวันนี้กันเดียว
ยักษ์นี้สู้กับสู้สู้จบอย่างแล้วกับชื่อยักษ์กับ สมัวเอินลานกับโซ่สมกับเอินลานกับ ไอ้ยักษ์อยู่ซ้ายมืออยู่หลังกับอยู่หลัง
เออตะเล่มันกวัดตัวนะ
นี่ไอ้อูรายมีปลายยอดนัดอยู่มัน
เออ นั่นตะเล่มันเวียนเวียน
ราคาอยู่ที่ช่องเจ็ดกับนี่ไอ้อูรายเป็นต่อช่องเจ็ดช่องปัญจรอยครับนี่ปลายยอดมี แต่ยักษ์ไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกหนาวกับสู้เลยกับสู้สู้ นี่ นี่พลักไว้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 ตันไม่อยู่แล้วอยากตันไม่อยู่ อยากตันไม่อยู่ก็อยากตันไม่อยู่สิบหกนาทีกับสิบหกนาที
แต่เล่นยังเชื่อ
สิบหกนาที
แต่เล่นยัง
ไอ้อยากโดนกลางไอ้อยากโดนกลาง ไอ้อยากจะเข้าบอลนมกับก่อนหน้านี้ก็เป็นรองตลอดก็เป็นรองตลอด
อยากกันนี่ไม่รู้กันใครแล้ว ได้
ข้ามาไม่อยากข้ามา เนื้ออยากไม่เอาอยากไม่อยากเยอะเนี่ยอยากทานไม่เยอะก็อยากทานไม่เยอะอยากไม่เอาละตั้งกลัวจังเลย
ออกตาปีจักเลย
สิบเจ็ดนาทีผ่านสิบเจ็ดนาทีอยากรองกับรองอ่ะปากว่าเดี๋ยวครับ นี่อยากเจอกล้องจริงกับวันนี้อยากเจอกล้องจริง คอยหูรายยังรออยู่รายยอดเกี้ยไปเกี้ยไปนี่ ใช่อยากทอดเหลนครับว่าตั้งแต่หมดเวลาครับ แต่ครับแต่ตอนนี้ยังรู้ยังรู้ นี่ทำตาไปแล้วโดนข้างแล้ว ทำตาครับทำตาแล้วการไม่เอา สิบแปดนาทีกว่าครับสิบแปดนาทีกว่า
เลยเนื้อเลือดเจือ
จัดอยู่ในแตงอิวแตงโอจุดที่แปดนะครับกูนี้ครับอยู่ในแตงอิวจุดที่แปดครับเวอร์ลานแล้วก็โอ๊ตด้วยครับ ไอ้ยักษ์ไม่เอาครับ ปันรอยมีคนต่อนะครับคนรองห้าไม่ได้ครับไปแล้วได้มาเดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวครับ นี่ชนะแล้วครับ โนรูรายทำจืดเที่ยงครับตัวอีกครั้งครับสิบเก้านาทีพอดีครับสิบเก้านาทีพอดีโนดอู้ราย เพื่อว่าโนดมีสมบัติมีเอิญมีทองมังคังนี่ก็เป็นคว้าชนะกับโนดอู้รายสิบเก้านาที สิบเก้านาทีกับสิบเก้านาทีครับ ผู้รายกับผู้รายเป็นคว้าชนะครับผู้รายเป็นคว้าชนะ
เนื้อเลยพวกนี้เนี่ย เรียกอะไรชื่อชนะนวลวันอันน่ะ
ก็ชนะนะครับชนะช่วยเอาครับช่วยเอา
กีฬาอยู่
กลับแล้วครับกลับแล้วถึงแพ้กันชนนกกับชนนกไม่ใช่แพ้แบบปอกแป๊กนุ่ย ควายชนะกับควายชนะควายไปไล่ลานครับอ่านนี้ครับชนกัน นกกับนก
ไอ้คิวเดียวนี่จะได้
อืม ล่อกับในล่อ